ฮัลโหลสวัสดีวันผีหลอก
อ่างั้นได้ปิดก่อนเราชิมพร้อมกัน
ฮาโลวีนและลอยกระทง นะครับ วันนี้ผีจะมาเลียหัว ด้วย Appassimento จากเวเนโตอิตาลีนะครับ ตัวนี้วันนี้เบิ้ลมาสอง ขวด นะฮะ เป็น องุ่นสามสายพันธุ์ด้วยกัน โควิน่า ลอดิเนล่า และโควิโนเอนะฮะ รสสัมผัสนี่ก็คือแบบว่านะฮะ เป็นไวน์ปีค่อนข้างใหม่นะครับ สองพันสิบแปด เพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นก็ยังคงความสาว อืม มีกลิ่น spicy เล็กน้อย โอ้โห รสชาติน่าเลียหัวมากเลย หอมนะครับ แล้วก็ไม่แรงมาก แทนนินกลางๆ finish ใช้ได้ เหมาะสำหรับ ปลากุ้งอาหารออกทะเลนิดหน่อยนะจ๊ะ โอ้ วันนี้บัตรหกดังขนาด เยี่ยม